โอ้โหพี่น้อง น้ำยังแรงอยู่ฮะนะ ใต้สะพาน อ่าตรงคลองบางไผ่เนี่ยฮะ ดูฮะน้ำยังแรงอยู่เลย อือหือดู เนี่ยวันนั้นที่น้าเล็กเดินไปตรงนี้ ท่วมหมดแล้วฮะนะ ที่คนไปนั่งตกปลาตรงนั้นนะ เรียบร้อยท่วมหมดแล้วนะฮะนู่น ตรงนั้นก็ท่วม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมา อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูว่า ใต้สะพานเนี่ย หลังจากที่ ฝน แบบหยุดไปหลายวันเหมือนกัน แต่ว่าน้ำเนี่ย ยัง โหมาแรงเหมือนเดิมนะ เยอะ กว่าเดิมด้วยซ้ำนะ เนี่ย ดูฮะ วันนั้นที่น้าเล็กเดินไปตรงนี้เนี่ยเดินตรงนี้เดินได้ แต่วันนี้เดินไม่ได้แล้ว ท่วมหมดแล้ว น้ำลอดใต้สะพานมาจาก อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ นี่ฮะสะพานข้าม ไปที่ จากชลบุรีไประยอง นะ ก็เส้นสุขุมวิทแหละฮะนะ เนี่ยดูน้ำนะ มวลน้ำ ไหลตลอดเวลาฮะมาจาก อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่นะก็ทำว่า ฝนอาจจะตก เรื่อยๆนะ ก็ทำให้น้ำนี่มีปริมาณมาก ต้องระบายออก นี่ฮะ อืม แรงเหมือนกันแรงเหมือนกัน ดูฮะ น้ำขุ่นคลักเลย นี่ฮะ ลงไปสู่คลองบางไผ่เลยนะคันคูที่น้าเล็ก เดินอยู่ที่ว่ามีต้นสักนั่นแหละฮะนะ อืม ถือว่าบรรยากาศดีเลยฮะนะยามเย็นๆเราเดินออกกำลังกายกันเนี่ยดูธรรมชาติสวยงามนะ แมลงปอแหม บินกัน นี่แหละ บรรยากาศที่ถือว่าอากาศที่บริสุทธิ์นะ ก็จะมีพวกแมลงปอมาวางไข่ อืม นี่ นั่นแหละก็พยายาม เก็บเอาบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาตินำมาฝากกันนะฮะ สวยงามจริงฮะสวยงามมากๆเลย ฟังเสียงน้ำไหลเนี่ย เพลิดเพลินเลยฮะนะ น้ำแรงน้ำแรง ลงไปนี่รับรองไหลไปเลยฮะนะ นี่ฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ